After that night with Salieri's guys, I was back working as soon as I could. But it felt different. You get a lot of time with your thoughts when you're a cabbie. And other people's thoughts, too.
You there, driver?
Yes, ma'am.
Are you driving or loitering?
Driving, ma'am. Always driving.
เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะเพราะว่าผม MAXGAMING เช่นเคยนะวันนี้ก็อยู่กับผมในโปรเจกต์มาเฟียนะครับ chapter ที่สองแล้วนะครับผมอ่า
So where to?
วันนี้เดี๋ยว ก็
Saint Michael's Church, directly.
พาคุณยายแก่ๆเนี่ยไปส่งโบสถ์ นะ
I always drive careful.
ไป let's go
Then you'd be the first.
ถ้ากด L จะเป็นการ turn limit limiter อ๋อเพิ่งผมเพิ่งรู้เนี่ยอ๋อก็คือเหมือนกับขับไม่ให้เกินนะฮะ
So,
มันจะปรับให้อัตโนมัติอ๋อไม่ผม
church.
ชอบซิ่งอยู่แล้วปกติ
It's Sunday already?
ชอบซิ่งแล้วก็ชอบขับข้ามเลนด้วยนะทุกคนโอ้มันมันมันจะกระตุกนิดนึงนะทุกคนเพราะว่าผมไม่รู้สิมันมันมันแก้ไม่ได้นะมันเป็นที่
Eyes on the road, please.
เกมอ่ะ
Are you deaf? I said slow down.
มันให้มันให้ slow down แต่ผมไม่ slow down ครับผมเน้นความเร็วเป็นหลักครับทุกอย่างแข่งกับเวลาหมดนะฮะ
Slow down. You'll have us killed.
ไม่ครับไม่ไม่ slow down กู drift ด้วย <laughs> drift โชว์ไปหนึ่งกลุ่มนะครับ drift โชว์ไปหนึ่งกลุ่มอ่าถึงแล้วจ้าถึงแล้วเขาเรียกว่าอะไรนะโบสถ์ปะ
By the park.
โอเคเรียบร้อยถึงแล้วครับ
Here you go. Saint Michael's. That'll be thirty cents.
The only tip I'll give you is to stop smoking in your vehicle. I felt like I was sitting in an ashtray.
Sure. Whatever you say.
มาถึงอย่างปลอดภัยนะฮะให้ทำอะไรต่อ Search the Street of Lost Heaven เนาะระหว่างนี้นะครับเราก็ขับหา
Better find a new fare.
Street of Lost Heaven นะฮะทุกท่านผมก็ขอขับหาก่อนแล้วกันผมไม่รู้เหมือนกันมันอยู่ตรงไหนนะตรงนี้เปล่าวะขับแม่งมั่วซั่วไปหมดเลยทุกคนซอกซอยนี่กูเอาหมด <laughs> เอาทุกซอกนะฮะฝั่งนี้เปล่าวะอ๋อนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วเอ้ยเบรกก่อนครับอ๋อรับรับคนเพิ่มแน่เลย
Art gallery. Get me there quick.
มันให้เราไปส่งที่ไหน
Sure.
อ่ะ
Quick I can do.
Take the passenger ให้ส่งผู้โดยสาร to the city gallery อ๋อ
Taking some time out. What's it to you?
มีเวลาให้หนึ่งนาทีสิบสี่วิสิบสามวิแล้วครับทุกคนโอ้ยจะเบียดเข้ามา
Not much. Just talking.
ทำไมล่ะฮัลโหล
I'm paying you to drive, so do that.
แหมขับรถกันไม่ดูตามมาตาเรือเลยนะฮะ
Look at 'em out there.
มีเวลาเหลืออีกไม่ เยอะนะทุกท่าน
The problem with this downturn is that it's made people lazy,
เดี๋ยวผมจะ รีบๆขับไปก่อน ซิ่ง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 
giving them an excuse.
เพิ่งรู้นะว่า กด L แล้วมันเป็นการไอเนี่ย
The work's not out there, pal. The work is always there.
limit ความเร็วอ่ะผมเพิ่งรู้ว่า
You just have to find it.
เนี่ยแต่เรา
I get it. You're a busy guy.
ไม่ใช่สายนั้นอยู่แล้วครับ เรา ไม่
I don't see so many these days.
ไม่ถูกกับสายการ limit ความเร็วอ่ะ
I saw this crapshoot depression coming.
เราต้อง เน้นซิ่ง ครับ drift
Saw that before the crash. So yeah, I get to be busy.
เข่าติด พื้น
Your busy day's gonna be looking at old paintings?
เมืองมันสวยจริงๆนะเนี่ยผมบอก เลย
I have a business meeting there with a colleague.
คือชอบบรรยากาศในเมืองนี้ มากนะฮะทุกท่าน
Not that it's anything to do with you. If you ever find a real job, then maybe you'll understand. Until then,
แป๊บนึงนะเจอรถตำรวจข้างหน้าว่าต้องระวังหน่อย
drive and quit bothering me. Yeah, yeah, I get you.
เดี๋ยวเพื่อไป ชนขึ้นมานะ เป็นเรื่องเลยนะ ไป แซงทุกทางโค้งนะ เอาให้หมดนะ มันจะกระตุกนิดนึงนะทุกคน เพราะว่าเกม เนี่ยมันไม่รองรับหนึ่งร้อยสี่สิบสี่
Pull up in front of the gallery.
เฮิร์ตซ์นะ มันได้แค่เนี้ย นี่ไง City Gallery อ่ะ
Thanks, pal. There's fifty cents.
ซ้ายมือของเรานะฮะ
Don't spend it all at once. I'll try not to.
อันนี้เหมือนจะจำลองให้เราเป็นคนขับแท็กซี่เหรอ
Every fare today's been a son of a bitch.
อะไรอะ Search the street of Lost Heaven เหมือนให้หาคนมั้ง
On to the next.
แล้วก็ให้เรารับส่งแท็กซี่เนี่ย เจอแล้ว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 
Hey, cab!
ปุ๊บ มันจะไปไหนวะ รับหลายคนเหลือเกิน เอาบอกสิไปไหน
Ooh, boy, you look like shit.
I've been working since five. What's your excuse?
Booze.
Figures. Where are we going?
Little Italy, twenty-first Street.
เฮ้ย มันให้ไป Little Italy ว่ะ
Okay. If I don't tell the cops about the liquor on your breath, you don't tell them when I break the limit. Good deal.
เป็น มาเฟียแน่เลยอ่ะ
Great deal.
คนนี้ผมว่า
Got any good fares today?
Yeah, some. But never enough of them.
เพราะว่า Little Italy เป็นพวกที่เราไปส่ง
Who's got the money for cab rides since the market tanked?
แซมกับอ่า พอลลี่เนาะครั้งก่อน
They're not gonna be happy with you, I don't think.
มันกระตุกมากเลยนะเนี่ยทำไมเล่นแรกๆมันไม่ไม่รู้สึกกระตุกขนาดนี้เลยวะหรือว่าเพราะว่าผมย้ายไป
Who's got the money for cab rides since the market tanked and all went to shit, I guess?
เล่นหกสิบเฮิร์ตซ์วะ หรือว่าผมต้องปรับพวก frame limit หรืออะไรอย่างนี้มันดูกระตุกมากเลยอะ
Only reason I got you taking me places is I'm drunk and don't know better.
สายชาร์จก็เสียบแล้วนี่ หว่าหรือว่าเครื่องมัน ร้อนวะ
Cops see enough drunk fellas. They're only after the people moving it and selling it.
Yeah, but I've seen 'em go after guys for less.
Guess so.
เป็นมาเฟีย
If they think they can shake something out of you, they will use any excuse.
น่า น่าจะเป็นภาคเดียว มั้งที่แบบว่า รีรีเมคใหม่แล้วแบบโอ้โหดีมากอะทุกคน
This city's corrupt as all hell.
คือภาพมันสวย กว่าเดิมเยอะอะถึง แล้วทุกคน
Sure is.
Nearly there. Just up here on, on the corner, please.
ถึงแล้วจ้า
Hey, my cousin has a coffee stand around the corner. Tell him Lucio sent you. Take a break, huh?
Thanks. Might just do that.
ดื่มกาแฟอยู่กำลังเพลินๆเลยนะอุ้ยเกิดอะไรขึ้น
Hey, how you doing, pal? You remember me?
คุณจำได้ไหม
Yeah?
โอ้โหรถกู
Huh?
แท็กซี่กู
Mister Morello's a little bent.
โอ้โห
Shouldn't go helping Salieri's goons, huh? I'm gonna have to give you a beating. Just so you always remember who runs this town. Make it so you won't do much walking for a while, eh? <laughs> Look at this guy. I didn't think he'd make it fun. Let's get him.
ชิบหายแล้วให้ escape ด้วยเดี๋ยวก่อนนะเฮ้ยมันวิ่งไม่ได้อ่ะโอเคได้แล้วได้แล้วได้แล้วมันจะกระตุกนิดนึงนะทุกคนผมพยายามแล้วเราต้องหนีพวกข้างหลังเนี่ยวิ่งก่อนวิ่งก่อนเฮ้ยเฮ้ยระวังชนระวังชน
Waiting through the alleyway.
กูจะตายแล้วเนี่ยเน้นวิ่งหนีนะฮะมันก็กระโดดได้นี่หว่าทำไมผมเล่นตอนนั้นแล้วมันไม่สามารถกระโดดได้วะหรือว่ามันเป็นเพราะว่าบางภารกิจมันให้กระโดดดูคนตัวละครยังดูแข็งแข็งทื่ออยู่เลยนะทุกคน
Look at this.
เฮ้ยพอลลี่เจอเราอะ
How you doing, kid? Dino, Lou. You got business with the Don?
Nah, we're just trying to talk to that cabbie over there, that's all.
That right.
Yeah.
Well, this here's the Don's favorite driver. So anything you gotta say to him, you can say to me.
Is that right? Well, I tell you something, pal, we ain't leaving empty-handed, that's for sure.
Well, then maybe you ain't leaving at all.
พอลลี่อย่างเท่ทุกคน
Okay, then. See your boys around. Let's go, Lou.
Thanks.
Least we could do. Come on, let's go say hi to the Don.
Don Salieri?
มันจะให้เราเข้าไปหาดอนแล้วผม
Yeah.
ว่านะ
He's gonna wanna hear about this.
ไอ้สองคนนั้นอะที่มันมาตามบ้านเราคือคนที่อยู่หน้าร้านซาเลรี่ตอนที่เราขับพาพอลลี่กับแซมมาส่งนะอ่าแล้วก็จบกันไปแล้วนะครับกับ chapter ที่สองเนาะ Running Man แล้วก็ชอบกดไลค์ชอบกดแชร์กด Subscribe เหมือนเดิมนะถ้าเกิดอยากดูโปรเจกต์นี้จนจบนะก็กดไลค์กันเยอะๆเลยนะครับผมแล้วก็ไปเตรียมตัวดู chapter ต่อไปกันได้เลยนะครับผมแล้ววันนี้ก็ลาไปก่อนละกันนะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะวันนี้ไปแล้วครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ